ตอบโจทย์วิถีชีวิตการทำงานที่ค่อนข้างเร่งรีบ ผสานให้เข้ากับความชื่นชอบของชาว slow life กาแฟดริปในรูปแบบซองเยื่อกระดาษกรอง ลดความยุ่งยาก ชงง่าย ประหยัดเวลา พกพาสะดวก ดื่มกาแฟสดได้ทุกที่ทุกเวลา พบกับ สาม สไตล์กาแฟ blend ยอดฮิต เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ทุกคนชื่นชอบ คั่วบดบรรจุด้วยเทคโนโลยีไนโตรเจนฟลัสกับเครื่องผลิตกาแฟดริปคุณภาพสูงจากญี่ปุ่น คงรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟให้สดใหม่เสมอ อเมริกันโรส ซองละ แปด กรัม สิบ ซอง สูตรกาแฟ blend คั่วกลางที่ความสมดุลระหว่างอาราบิก้าและโรบัสต้าอย่างลงตัว รสชาตินุ่มนวล สัมผัสกรดอ่อนๆ เจอความหวานเบาบาง อวนในปาก ดื่มสบาย ผ่อนคลายไปกับรสชาติเบาๆ อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซองละ แปด กรัม สิบ ซอง ดื่มด่ำกับความหอมกรุ่นจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้า จากแหล่งปลูกชั้นนำในไทยและต่างประเทศ ที่ blend จนได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Coffee Bean ด้วยระดับคั่วกลางเกือบเข้ม เพื่อความหอมกลมกล่อม มวลเนื้อจากกาแฟที่ให้ความละมุนในทุกหยด เอสเพรสโซ่ ซองละ แปด กรัม สิบ ซอง เข้มข้น หนักแน่น ดุดันติดลิ้น คั่วเข้มสไตล์อิตาลี ด้วยสัดส่วนการ blend กาแฟคุณภาพสายพันธุ์โรบัสต้า ที่มากกว่าอาราบิก้า ทำให้มีเนื้อสัมผัสที่หนักแน่น หอมเสมือนดาร์กช็อกโกแลตที่ผสมคาราเมล และน้ำตาลอ้อยที่หวานฉ่ำติดคอจนหยดสุดท้าย ดื่มด่ำกับกาแฟดริปที่สะดวกพกพาไปกับคุณทุกที่ เพียงแค่มีแก้วและน้ำร้อน ผ่อนคลายกับช่วงเวลากาแฟที่คุณชื่นชอบในทุกๆวัน กาแฟ Coffee Bean กาแฟสามัญประจำบ้าน ซื้อได้ที่เดอะมอลล์ สยามพารากอน บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ โลตัส หรือซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ไลน์ Shopping Lazada และ Shopee